คนสวยใจบุญ นุ่นสุทธิภาปัดสร้างภาพเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า ลั่นทำเป็นกิจวัตร เรียกว่าทำความดีไม่ต้องการให้ใครเห็นสำหรับนักแสดงสาวหมวยสวยแซ่บนุ่นสุทธิภา แม้ก่อนหน้านี้จะฝ่ามรสุมดราม่ามาหลายอย่าง แต่เธอก็เดินหน้าทำบุญและทำความดีต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพตัวเองไปเลี้ยงอาหารเด็กๆ ที่ศูนย์เลี้ยงเด็กกำพร้าบ้านอากาเป้ งานนี้เจ้าตัวออกมาโพสต์แคปชั่นเด็ดดักคอเกรียนไว้ก่อนว่า ไม่ได้สร้างภาพแต่ทำเป็นกิจวัตร เราได้รับเราแบ่งปันให้คนที่ไม่ได้รับ เรามีโอกาส เรามอบโอกาสให้คนที่ไม่มี ถึงจะไม่ได้มากมาย แต่มีความสุขท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาอนุโมทนาสาธุ และให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากค่ะ